ทางบ้านบอกอยากได้สูงกว่านี้ครับการสูงกว่านี้
โอ้ย
ไอ้ไอการมึงเชื่อป่ะ กูไม่เคยสัมผัสได้มาก่อนเลย
เจ็บคอ
เมื่อกี้ยัตถาคือกรวดน้ำใช่ป่ะกูได้ยินเสียงเปรตมารับส่วนบุญไปแล้วอะ
ครับผม เฮ้ย
เพราะว่ามันสูงปี๊ดเลยว่ะ
มารับทันทีเลย
มารับทันทีเลยไม่น่าเชื่อโอ้โหบุญมึงถึงว่ะ เออเออ พี่หนึ่งก็ทำได้พี่หนึ่งก็ทำได้
พี่หนึ่งก็ทำได้เหรอฮะ
พี่หนึ่งทำได้
ยะถา วริวหา ปุรา
สาธุ
เอาต่อไปตามทุกคนแล้วฮะ
โอเคครับ
เรามาร่วมกัน
ฉะนั้น คืออย่างนี้เราเรากรวดน้ำแล้วทุกคนจะต้องรับบุญ
อ่า
อายุวันโนสุขะภาละ
แน่ใจนะว่าบุญ
แต่บุญอาจจะไม่ถึงเพราะเปรตรับไปแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้
บุญบุญ กลับบ้านไปนอนไม่หลับแน่เลยคืนนี้
ลองดู ลองดูอายุวันโนสุขะภาละครับ อายุ เดี๋ยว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 กูจูนคนดูก่อน พี่เคยดูคอนเสิร์ตฝรั่งไหมฮะ เมื่อไหร่ที่นักร้องเขายื่นไมค์ลงไปแสดงว่าทุกคนต้องร้องเมโลดี้นั้นพร้อมกัน ขออีกรอบหนึ่ง อายุ วันอายุวันโนมึงคือวันโน
เอาเอาที่แบบพอพอได้แล้วกันเนาะ One no
วันโน ว้าว คนดูเก่งกว่าพี่
เก่งมากเลย
เก่งกว่าเราอีก
เป็นการได้บุญที่ละละมุนที่สุดในวันนี้นะครับ
โอเคฮะ
สุขังพลังนะครับ
อ่ะตาทีพี่แล้ว
สุขัง
สุขา
สุขัง สุขัง พลัง สุขังพลัง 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 สุขังพลัง
สุดยอด
แอร์ก็เย็น